หลวงพ่อเดิมคู่บ้าน ดอกบัวบานทั่วถิ่น ทารารินทั่วเมือง สมเด็จเจ้าลือเรื่อง เมืองสตอพันดี ใช่ไกลที่ไหน ใกล้ๆหรอกนะน้องพี่ โลมาอิราวดี ก็มีอยู่ที่บ้านเรา ก้าวแรกเมื่อย่างเข้ามา เชิญไปเถิดนะ วัดหลวงพ่อเดิม แวะไปกราบไหว้ขอบารมีมาเสริมกราบ
ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้เรานำทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนเกษตรผสมผสานบ้านแหลมยาง ในรูปแบบโคกหนองนานะครับวันนี้เราพาทุกท่านมาชม ในการปลูกพืชประจำวันนะครับเพราะว่าที่นี่คือสวนเกษตรผสมผสาน เพราะนั้นเราจะปลูก ความหลากหลายนะครับวันนี้เราจะนำปลูก ไผ่นะครับ นี่คือการปลูกไผ่ตรงนั่นเองนะไผ่ตรง เราจะตัดข้อของไผ่ แล้วก็มาชำใส่ถุงดำ เมื่อมีการงอกขึ้นมาแตกตาขึ้นมาเราก็จะนำมาปลูก เสริมตามจุดต่างๆบริเวณสวนของเรานะครับ แล้วก็นี่คือการที่เราปลูกลงไปก็คือ เราจะดูบริเวณที่ การปลูกไผ่นั้นเราเน้นถึง ให้ร่มเงาแล้วก็สอง เราจะใช้เป็นไม้ใช้สอยได้ด้วยนั่นคือสิ่งที่เราต้องปลูกไว้ เพราะว่าไผ่มันจะให้ ให้ความร่มรื่นเป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะ นำ มาขุดหลุมเป็นหลุมประมาณห้าสิบเซนนะครับ ขุดหลุมกว้างห้าสิบเซนวันนี้เราปลูกประมาณ สิบกว่าต้นนะครับแล้วก็ ปลูกตามจุดต่างๆแล้วก็แต่ละต้นห่างกันประมาณ สามเมตรนะครับสามเมตร แล้วก็นี่คืออีกอีก อีกต้นหนึ่งที่เราจะปลูกบริเวณตรงนี้เองเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเป็น ต่อไปมันจะให้ร่มเงาเพราะว่า อยู่ใกล้ทางทาง ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ แล้วก็นี่คือหลุมที่เราขุดเอาไว้แล้วก็ แล้วก็นำต้น ที่เราชำลงไปในในหลุมแล้วก็ฝังได้เลยนะครับ แล้วก็นี่คือถนนเส้นนี้ที่เราเน้นถึง ความร่มเงาแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่เราจะปลูก บริเวณ ข้างต้นมะนาวนั่นเองนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะมี ต้นอ้อย นอกจากนั้นก็ยังมีไม้ป่าอื่นๆอยู่ด้วยเพราะว่าเราต้องการที่จะ เพิ่มความหลากหลาย ในแปลงแห่งนี้นะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยจะมีไม้ อันนี้คือไผ่ที่ เราปลูกไว้เมื่อสองปีกว่านะครับ แล้วก็ปลูกบริเวณทางเดินแล้วก็นี้อีกอีก อีกกอหนึ่งนะครับ กอนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไผ่ เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยงนี่มันจะ เหมาะที่จะเรามาทำเป็นค้าง ไว้ปัก อะไรได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนี่ไผ่เลี้ยงแล้วก็หน่อก็สามารถที่จะ ใช้เป็นอาหารได้ด้วย แล้วก็นี่อีกกอหนึ่งตรงนี้เราก็จะ สลับไปเรื่อยๆบริเวณทางเดินเราเน้นว่าต่อไปมันจะให้ร่มเงานั่นเองแล้วก็นี้ นี่ก็เป็นไม้ที่เราปลูกมีทั้งตะเคียนมีหมาก แล้วก็ไผ่อยู่บริเวณ ทางเดินนะครับแล้วก็ เราเน้นถึง ต่อไปก็เป็นอุโมงค์ไผ่นั่นเองนะครับนี่คือทางเดินตรงนี้แล้วก็ใบไผ่เราก็จะนำมาทำเป็น ปุ๋ยนะทำเป็นปุ๋ยแล้วก็นี่อีก ไอ้กอนี้เนี่ยเป็นไผ่ซางหม่นนะครับซางหม่นเนี่ยจะเป็นลำที่โตไวแล้วก็ไม่รก แล้วก็หน่อก็สามารถใช้เป็นอาหารได้ด้วยแล้วก็เป็นไม้ที่ ใช้ลำมาทำประโยชน์ได้มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราปลูก พวกไผ่เนี่ยก็จะให้ประโยชน์หลายอย่างนะครับแล้วก็ยังมี อีกหลายอย่างบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งเรา เตรียมไว้สำหรับที่จะ ตรงนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งนี้ก็เป็นไผ่เลี้ยงเช่นกันนะครับ แล้วก็บริเวณนี้เราไว้สำหรับจอดรถได้ด้วยแล้วก็นี่คือต้น เป็นเป็น ติดลูกแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็มีอยู่ไผ่อยู่ด้วยสลับกันไปแล้วก็ ที่ตรงนี้เราสำหรับเป็นที่นั่งทานอาหารสำหรับผู้ที่มานั่งทานอาหารที่ร้านของเราก็จะมี ในสวนแห่งนี้เรามีร้านอาหารอยู่ด้วยแล้วก็ นี่ก็เราก็ลงไผ่ไว้ อีกหนึ่งกอเหมือนกันเพื่อเน้นเอาร่มเงามาบัง ไว้เป็นร่มเงานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกกอหนึ่ง เพราะว่าในความหลากหลายที่ในสวนแห่งนี้เนี่ยเราจะนำทุกท่านมาชม ในโซนอื่นๆในวันหลังนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะนำให้ดู ในการปลูกไผ่แล้วก็ ตรงนี้นี่เป็นเป็น ผักกูดนั่นเองนะครับผักกูดเนี่ยเป็นผักที่ชอบน้ำแล้วก็เราก็จะ ปลูกไว้ แซมไว้เป็นจุดๆไปนะครับแล้วก็ยังมีในโซนอื่นๆในโซนของโคกหนองนาตรงนั้นเดี๋ยวจะนำทุกท่านไปเที่ยวชมกันนะครับ แล้วก็นี่คือโซนที่บริเวณ ที่นั่งพัก สำหรับผู้ที่มานั่งทานอาหารที่ร้านเราก็จะมีจุดนั่งข้างนอก บริเวณ ที่ใต้ร่มไม้เนี่ยร่มเงามากแล้วก็บรรยากาศน่านั่งนะครับแล้วก็บริเวณเหล่านี้เนี่ยก็จะ รอบพวกนี้เนี่ยก็จะมีพวกผักกูดแล้วก็มี ผัก ใบชะพลูบ้างอะไรพวกนี้จะเป็นไม้ที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นซุ้มอีกซุ้มหนึ่งที่เราเตรียมไว้สำหรับ ทุกคนที่มาทานอาหารในในสวนของเรานะครับ แล้วก็นอกจากโซนตรงนี้แล้วก็ยังมีในโซนของโคกหนองนาแล้วก็จะมี ที่เราปลูกอ้อยด้วยเพราะว่าที่นี่เราเน้นถึงการแปรรูป นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้ติดตามกันนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดติดตามแล้วก็เราก็จะนำ ให้ทุกคนได้ชมใน ในส่วนของอื่นๆต่อไปนะครับในความหลากหลายที่เรามีอยู่ในโซนตรงนี้เนี่ยก็จะนำทุกท่านให้ไป ได้รับชมกันในคราวต่อไปนะครับ วันนี้เราให้ทุกท่านได้ทุกท่านได้ดูว่าบรรยากาศโดยรวม นี่คือการปลูกที่ผสมผสานแล้วก็มีทั้งไม้ป่ามีทั้งหมาก แล้วก็มี ไม้ทุกทุกอย่างที่เราปลูกไว้เพื่อให้มันมีประโยชน์ในวันข้างหน้าที่จะ ผสมกลมกลืนกันนั่นเองนะครับและสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือ เมื่อไม้เหล่านี้จะโตขึ้นก็จะสร้างความร่มเงาบริเวณ ในสวนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ในโซน ตรงนี้ก็จะเป็นของ กล้วยแล้วก็มะพร้าวแล้วก็อ้อย นะครับแล้วก็ไว้ มีโอกาสก็จะนำ สิ่ง ที่เราปลูกอยู่ในสวนให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะปลูก สำหรับไผ่ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ในโซนนี้ก็จะเป็น สวนมะนาวนะครับ สวนมะนาวทั้งหมดเลยแล้วก็ อันนี้คือต้นไม้ที่เรานำมาปลูกแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีนะครับ